أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا إله هو رب العرش العظيم. رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين. رب زدني علما نافعا في الدنيا والآخرة. اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله. อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ โอ้พี่น้องของฉันต้องขอชุกุรกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับทุกๆเรื่องที่ผ่านมานะพี่น้องนะ อัลฮัมดุลิลลาห์ เมื่อเราอยู่ในการมารู้จักการตะดับบูรอายาตเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมารู้จักคำแต่ละคำในอัลกุรอานพี่น้องนะ และเนื่องจากว่ามีพี่น้องของเรานั้นหลายคนนั้นยังไม่รู้จักคำ แล้วก็การที่เราใช้คำแต่ละคำเนี่ยทั้งหมดนะส่วนใหญ่ก็มาจากอัลกุรอาน แต่เราไม่รู้ว่าคำแต่ละคำที่เราใช้นั้นมันต่างกันอย่างไร มันหมายความว่าอย่างไร ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ เราจะมาให้พี่น้องรู้จักอย่างง่ายๆ เพราะเราก็ไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรนะพี่น้องนะ เราแค่ให้เห็นความแตกต่าง ให้พี่น้องได้รู้จักแล้วก็เห็นความแตกต่างในคำแต่ละคำ เราจะได้สนิทสนมกับคำ เมื่อเราสนิทสนมกับคำในกุรอาน เราก็จะเข้าใจในกุรอานได้ง่ายขึ้นนะพี่น้องนะ อินชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ก็วันนี้ในหัวข้อการมารู้จักคำเนี่ย พี่น้องนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราแก้ไขตรงนี้ก่อนนะพี่น้องนะ เนี่ยเราใช้คำเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาอยู่สม่ำเสมอ คำว่าอัลลอฮ์ คำว่าอิลาห์ คำว่าร็อบ ร็อบบี ร็อบบี เวลาเราใช้ดูอากับอัลลอฮ์ เราก็มักจะใช้คำว่าร็อบบี แล้วก็คำว่าอัลรอฮ์มาน แล้วก็อัลรอฮีม แล้วคำทั้งหมดเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร และมันต่างกันอย่างไร เรามา เดี๋ยวนะ เนี่ย อย่างคำว่าอัลลอฮ์ พี่น้องนะ คำแรกเรามารู้จักคำว่าอัลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮ์นี่ก็คือชื่อของ เรามาดูคำว่าอัลลอฮ์กับอีลาห์ก่อน อีลาห์เนี่ยแปลว่า เมื่อเราถามพี่น้องหลายคน เราถามว่าอัลลอฮ์แปลว่าอะไร อีลาห์แปลว่าอะไร ก็ส่วนใหญ่ก็ที่เราถามมาก็ตอบว่าอัลลอฮ์ก็คือพระเจ้า อีลาห์ก็คือพระเจ้า เมื่อให้บอกความแตกต่างก็ เรายังอธิบายไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจ สองคำนี้มันต่างกันอย่างไรพี่น้องนะ อีลาห์เนี่ยหมายถึงพระเจ้า อัลลอฮ์ก็คือพระเจ้าและมันต่างกันอย่างไรล่ะ ก็คือคำว่าพระเจ้าเนี่ย ก็ในภาษาอย่าง ในภาษาอังกฤษคำว่าพระเจ้าก็คือคำว่า God พี่น้องนะ แล้วอย่างคำว่าพระเจ้าในภาษามลายูก็คือตูฮันพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นในภาษาอาหรับคำว่าพระเจ้าเนี่ยก็คือคำว่าอีลาห์ อีลาฮะ อีลาฮะนี่ก็คือคำว่าพระเจ้า ส่วนอัลลอฮ์นี่ก็คือชื่อพี่น้องนะ อย่างสมมุติว่า นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นบีเนี่ยก็คือมนุษย์แต่ แล้วก็นบีมุฮัมมัดของเราเนี่ยชื่ออะไรชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้เป็นต้นพี่น้องนะ นบีก็คือมนุษย์ อัลลอฮ์ก็คือชื่อ แล้วก็คำว่าพระเจ้าก็คืออีลาห์ อัลลอฮ์ก็คือพระเจ้า พระเจ้าผู้นี้ชื่อว่าอัลลอฮ์อย่างนี้นะพี่น้องนะ แล้วก็คำว่ารอบบีล่ะพี่น้องนะ คำว่ารอบบีก็คือผู้ดูแล แปลว่าผู้ดูแล ผู้ดูแล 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 ทีนี้เวลาเราอ่านคำว่า อัลฮัมดุลิลลาห์เดี๋ยวเรามา ยกเลิกอันนี้ก่อน ร็อบบีหมายถึงผู้ดูแล เดี๋ยวเรามาหาฟาติฮะห์ของเราก่อน อย่างเช่นเวลาเราอ่านคำว่าอัลฮัมดูขอบคุณสรรเสริญมีต่ออัลลอฮ์เราเรียกชื่อพระเจ้าของเราว่าอัลลอฮ์ณตรงนี้ แล้วก็มีคำว่ารอบบีเห็นไหมพี่น้อง ตรงนี้มันต่างกันอย่างไรอัลลอฮ์ก็คือชื่อของพระเจ้าชื่อว่าอัลลอฮ์รอบบีก็คืออัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าของเรานี้ผู้ทรงดูแล รอบบีแปลว่าผู้ทรงดูแลรอบบีหมายถึงผู้ดูแล อันนี้คืออัลลอฮ์ดูแลอะไรอัลลอฮ์ดูแลอาลามีนทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นสูงขึ้นไปจนถึงสวรรค์นั้นทั้งหมดคืออัลลอฮ์ผู้นี้เป็นผู้ดูแล พระเจ้าที่ชื่ออัลลอฮ์ผู้นี้เป็นผู้ดูแลอาลามีนดูแลอาลามีนดูแลจักรวาลทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลอาลามีนคืออาลัม จักรวาลยิ่งกว่าจักรวาลคือทั้งหมดอาณาจักรของอัลลอฮ์ทั้งหมดอาลามีนนั้นคืออัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าที่เชื่อว่าอัลลอฮ์นี้คือผู้ดูแลรอบบีแปลว่าผู้ดูแล อย่างถ้าเกิดสมมติว่าในบ้านของเราผู้ดูแลบ้านก็คือแม่เราก็จะบอกว่าแม่คือร็อบบุลไบตีแม่คือร็อบบุลไบตีไบตีแปลว่าบ้านร็อบบุลไบตีก็คือแม่อันนี้เราก็จะบอกแม่ร็อบบุลไบตีอันนี้คือ อัลลอฮ์ร็อบบุลอาลามีนอัลลอฮ์ ดูแลอาลามีน เพราะฉะนั้นคำว่าร็อบบีแปลว่าผู้ดูแล ทีนี้เวลาเราดูอาเราก็จะใช้คำว่าร็อบบีหมายถึงโอ้ผู้ดูแลฉันผู้ที่กำลังดูแลฉันอยู่เนี่ยโอ้ผู้ดูแลฉันอย่างนั้นอย่างนี้ร็อบบีกฟิลลี ร็อบบานาโอร็อบบานาร็อบบานาแปลว่าเราร็อบบานาผู้ดูแลเราผู้ดูแลฉัน เราก็เลยเรียกอัลลอฮ์คำว่าร็อบบีก็คือผู้ดูแลฉัน อัลลอฮ์ให้เราใช้คำนี้ในเวลาเราเรียกอัลลอฮ์เพราะมันเวลาคำว่าอัลลอฮ์มันรู้สึกห่างไกลมากกว่าคำว่าร็อบบีรู้สึกว่าใกล้ชิดมากกว่านะพี่น้องนะเพราะหมายถึงผู้ที่กำลังดูแลเรา พี่น้องเข้าใจคำว่าร็อบบีหรือยังร็อบบีว่าผู้ดูแล อย่างในบ้านก็คือผู้ดูแลบ้านก็คือแม่แม่คือร็อบบุลไบตีแม่ก็คือดูแลไบตีแปลว่าบ้านแม่คือผู้ดูแลบ้าน อัลลอฮ์ก็คือร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮ์ดูแลอาลามีนดูแลจักรวาลทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็น อย่างนี้นะพี่น้องนะ ฮัมดุลิลลาห์แล้วอัลรอฮ์มานอัลรอฮีมล่ะอัลรอฮ์มานอัลรอฮีม ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อของอัลลอฮ์เช่นกันพี่น้องนะ อัลรอฮ์มานอัลรอฮีมก็คือเป็นอีกหนึ่งชื่อของอัลลอฮ์เช่นกันเสมือนกับเป็นฉายาอย่างนบีมุฮัมมัดอย่างเช่นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉายาอะไรฉายาอัลมุสตอฟาผู้ถูกเลือกเอ่ยฉายาอันอามีน ผู้ซื่อสัตย์เอ่ยอัลลอฮ์ก็เหมือนกันอัลลอฮ์ก็ มีพระนามอันมากมาย99และมากกว่า99เนี่ยเพื่อให้เราได้เรียกพระองค์เป็นคุณลักษณะอันสวยงามของพระองค์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์มานก็คืออัลลอฮ์ของเรานั้นผู้ทรงเมตตาคือเฉพาะเข้าไปอีกเฉพาะเข้าไปในชื่อของอัลลอฮ์เข้าไปอีกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นอย่างไรอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น <coughs> อัลฮัมดุลิลลาห์หวังว่าพี่น้องก็คงจะ เข้าใจนะพี่น้องนะกับ คำของเราในวันนี้ นี่แหละแล้วเวลาเราใช้คำว่า แล้วทีนี้เวลาเราใช้คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เห็นไหมพี่น้อง ลา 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 ลาเนี่ยทำไมมันถึงไม่ ทำไมมันถึงไม่ มันไม่เข้มเนาะพี่น้องเนาะ ลาเนี่ยแปลว่าไม่พี่น้อง เราไปเจอลาที่ไหนแปลว่าไม่ ไม่ อีลา เอ๊ะ เอ๊ะ มันไม่ชัดนะพี่น้องนะ เอ๊ะ เพราะอะไรมันถึงไม่ชัด นะพี่น้องนะ โอเค เอาตามนี้แล้วกัน ลา ลาแปลว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่อะไร อีลา ไม่มี อีลาแปลว่าพระเจ้า พี่น้องเข้าใจคำว่าอีลาแล้วนะ อีลาก็คือคำว่าพระเจ้าในภาษาอาหรับ ก็แสดงว่าลา ไม่มี อีลา พระเจ้า ใดๆ อันนี้นี่ยกเว้น อิลลา ยกเว้น ยกเว้น ยกเว้นหรือว่านอกจาก อัลลอฮ์ ที่นี่คือคำชะฮาดะห์ของเรา ลา ไม่มี อีลา พระเจ้า อิลลา ยกเว้น ไม่มีพระเจ้าใดๆสำหรับเราแล้ว ยกเว้นอัลลอฮ์ผู้นี้ สำหรับเราแล้ว เราจะไม่มีพระเจ้าใดๆที่เราจะไปเคารพเขา นอกจากอิลลา อิลลา อิลลา นอกจากอิลลัลลอฮ์ นอกจากอิลลา ทีนี้พี่น้องไปเจอลาในกุรอานที่ไหนลาแปลว่าไม่ อีลาที่ไหนแปลว่าพระเจ้า อิลลาที่ไหนในกุรอานก็คือยกเว้นนอกจาก อิลลา นอกจากอัลลอฮ์ นอกจากอัลลอฮ์ สำหรับเรา ไม่ลาไม่มี อีลาพระเจ้า อิลลา นอกจากอัลลอฮ์ สำหรับเรา ทีนี้พี่น้องไปเจอสามคำนี้ในกุรอานที่ไหนนะ พี่น้องก็เข้าใจคำตามนี้นะพี่น้องนะ ภาษาอาหรับในกุรอาน จะไม่เป็นปัญหากับเราอีกต่อไปพี่น้องนะ เราจะคุ้นเคยกับคำเหล่านี้ทีละคำทีละคำพี่น้องนะ อีกหน่อยเราก็จะฟังรู้เรื่อง เราก็จะฟังเข้าใจนะพี่น้องนะ นี่แหละพี่น้องนะ เรามารู้จักจากคำที่เราใช้ในแต่ละวันนี่แหละพี่น้องนะ อัลฮัมดุลิลลาห์ ส่วนใหญ่ก็มาจากกุรอานของเรานี่แหละพี่น้องนะ อัลฮัมดุลิลลาห์ ทีนี้พี่น้องเห็นความแตกต่างหรือยังในคำของเรานี้ ใน ในคำของเราวันนี้อัลลอฮ์ อีลาก็คือพระเจ้าและพระเจ้าสำหรับเรา อีลาก็คือพระเจ้านะพี่น้องนะ พระเจ้าสำหรับเราก็คืออัลลอฮ์ และ พระเจ้าของเราก็คือชื่ออัลลอฮ์แล้วก็มีชื่อว่าผู้ทรงเมตตาผู้ทรงอันนี้ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณา แล้วก็ และอัลลอฮ์ของเรานี่แหละที่เป็นผู้ทรงดูแลอาลามีนร็อบบุลอาลามีนดูแลอาลัมทั้งหมด อาลัมในครรภ์อาลัมในบนชั้นฟ้าอาลัม ทุกอย่างทั้งหมดนั่นคืออัลลอฮ์กำลังดูแลอยู่และกำลังดูแลเราอยู่ตลอดเวลา คำภาษาไทยนี่มันน่ารักพี่น้องนะมันบ่งบอกถึงลักษณะอาการไปในตัวดูและก็แลเห็นไหมคำว่าดูแลเนี่ยเราจะต้องดูและแลแสดงว่าอัลลอฮ์มองเราอยู่ตลอดเวลาอัลลอฮ์ดูแลเราอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ห่างไปไหนเราต่างหากที่ไม่ได้คิดถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาไม่ได้คิดถึงว่าอัลลอฮ์กำลังดูและก็แลเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีกล้องวงจรปิดนะพี่น้องนะนี่แหละ อัลลอฮ์ถึงให้เราได้พยายามคิดถึงรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาแต่มันก็ทำยากมันก็ต้องฝึกนะพี่น้องนะอัลฮัมดุลิลลาห์หวังว่าพี่น้องวันนี้คงจะเข้าใจในคำเหล่านี้นะพี่น้องนะ อัลฮัมดุลิลลาห์สำหรับวันนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์